สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็ จะมาทำการทดลองระบบตัวเดินนะครับ ระบบตัวเดินตีนตะขาบนะครับ ใบแทร็กนะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จนะครับไม่รู้ว่ามันจะ ใช้งานได้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับอันนี้เอามาเทสให้ดูเฉยๆ นะครับใช้มอเตอร์เกียร์นะครับ12โวลต์นะครับ ใบแท็กกี่เซนยังไม่รู้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้วัดนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำการทดลองเดินดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพิ่งทำเสร็จ ใหม่ๆนะครับยัง รอยเชื่อมยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ เอามาลองดูนะครับ เริ่มกันเลยครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับ อันนี้คือเดินหน้าครับเดินหน้าไปเรื่อยๆ เดินหน้า อันนี้ถอยหลัง ใช้แบต12โวลต์นะครับ ตัวเดินผมว่ามันยังต้องมีอะไรปรับปรุงอีกเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินตามไปด้วยนะครับมันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียว แล้วก็ขับไปด้วย บังคับไปด้วย ความเร็วเนี่ยอยู่ที่จอยสติ๊กนะครับถ้าเราดันขึ้นหน้าแรงเท่าไหร่ความเร็วก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ความเร็วความแรงก็จะเร็วขึ้นตามมือของเรานะครับ ถ้าเราช้าๆก็ดันเดินหน้าเบาๆนะครับมันก็จะ ไปช้าๆนะครับเรื่อยๆ นะครับ ต้องทำความเข้าใจกับระบบควบคุมอีกเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเผื่อว่ามีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีความก้าวหน้าคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ